สวัสดีวันเสาร์จ้ะพี่น้องวันนี้ยายพรสิออกไปเลาะอีกแล้ว จะเดินไปซื้อของคุบแถวใกล้ๆบ้านนี่ละจ้ะ แต่ข้างนอกก็หนาวมากนะคะ วันนี้ติดลบเหมือนกัน หิมะ หิมะ หิมะลงพี่น้อง มื้อนี้ก็สิใส่ชุดสี หนาวหนาวมันจะหนาวหนาว เราก็จะมาใส่แจ็คเก็ตสีแดงกันกัน กันหลงพี่น้องสีแดง แต่งตัวจะไป โอ้ยนอนนอน สีแดงบ่ได้ เรียบร้อยจ้า เหมือนซานตาคลอสไหมคะ ไป เราไปกันเลย หนาวพี่น้อง อากาศเย็นๆใช่ไหมคะ อากาศจะขาวๆจังซี่แหละพี่น้อง ไอ้พรบ่มีอันไม้กันสั่นเด้อนี่ เราก็จะเดิน แดดกำลังออกพี่น้อง ตอนนี้เก้าโมงสี่สิบโมงแล้วล่ะ นี่จ้ะ ได้ไปแล้ว อากาศเย็นมาก ไม่รู้ลบเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ อันนี้เป็นโรงเรียนพี่น้อง โรงเรียน โอ้ยไม่ใช่สิ บ้านคน โรงเรียนอยู่ตรงโน้น เดินไป บรรยากาศก็สวยนะคะ แต่ว่ามันหนาว ถ้าวันทำงานนี้ไม่อยากออกนอกบ้านเลยค่ะ สี่ละพี่น้องชีวิตเมืองนอก หนาวหนาว ตื่นเช้ามาก ไม่อยากจะบรรยาย รถเมล์ไปอุปซอลอ มอรอน เขาก็ว่าคนไทยเฮ็ดหยังวะ <laughs> คนย่างผ่านเขาเจ้ามองหน้าพี่น้องแล้วก็ยิ้มยิ้มคือแบบอ่ะ คนไทยเนี่ยพูดกับกล้อง ทำอะไรแปลกๆ นี่จ้ะเฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆประมาณกิโลนี่แหละจ้ะ บ่ไกล แต่กี้ยายพรก็ย่างแต่อยู่ในป่าเนาะ พอย้ายมาอยู่ในเมืองก็ย่างในเมืองเด้อบาดนี่ แต่มันก็บ่แม่นเมืองใหญ่ดอกจ้ะมันเป็นเมืองน้อยๆ ขาวๆไปประมาณนี้ละพี่น้องจ้ะ เนี่ย โอ้ย เย็นเย็นเย็นจ้ะ น้ำตาไหลแหมบ่แม่น บ่แม่นไห้เด้อยู่ซื่อๆแบบว่าอากาศมันเย็นน้ำตามันก็ไหลออกมาเอง คือแบบ ก็คือน้ำมูกนั่นล่ะน้ำมูกมันสิย้อยแม่นบ่เวลาเรา เฮาอันนั้นนะ หนาวหนาวย้อยบ่รู้ตัว เขาเจ้า เขาก็สิว่าแม่ใหญ่นี่เฮ็ดหยังนะพี่น้องพาพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศขาวๆจ้า ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนนะคะ เนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ กล้าย่างบ่รอเลยฝรั่งย่างเร็วเร็วพี่น้อง เพราะว่าเขาหนาวเขาเลยย่างเร็ว เนี่ยไอ้พื้นหม้อง ทางย่างเนี่ยเขาเจ้าก็สิเอาอัน เอาไอ้นั่นน่ะ เอาเอาเขาเอิ้นหยังเอาเกลือบ่จ้ะ เอาเกลือมาโรยให้น้ำหิมะมันละลายนะจ๊ะ คนเดินก็จะได้ไม่ลื่น นี่จ้ะ โอ้ยควันออกดังเลยพี่น้อง มันก็จะขาวพระอาทิตย์กำลังขึ้นฝั่งนี้ พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้องงามบ่ งามเนาะ สีพระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะสวยงามมาก พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยมาก และสะท้อนกับแสงหิมะเนาะ แสงมันสะท้อนกับหิมะ ควันออกปากเลยพี่น้อง นี่แน่ <laughs> ขับรถเมล์มองหน้า ใครนี้ทำอะไรเนาะ สวยๆจ้ะหิมะ และแล้วเราก็เดินมาถึงห้างแล้วพี่น้อง ยายพรปวดเยี่ยว <laughs> โอ้ย ไม่มีห้องน้ำด้วยนะในห้างเนี่ย ซื้อบ่หลายดอกพี่น้องมาซื้อหมูไปเฮ็ดอัน ไอ้นั่นให้ หลาน ซอส ละ อุ้ย จะเข้าเฮ้ย เราจะซื้ออะไรดี โอเค ไป
Uh, you are.
ส่วน ผัก ซื้อหมูไปเฮ็ดหมูแดดเดียว สาวเบลล่าเพิ่นอยากกิน แม่ลูกอ่อนอยากกิน เบอร์กอต เด้อฮะ หมูที่นี่แพงไหม ไม่แพงนะ ก็ปกติเด้
That's
เดี๋ยว you can check แฮ่
uh,
เดี๋ยว
oh, this. Oh,
Yeah. อืม อืม I like it. I like better. This full คู่ อันนี้ถูกจังเนี่ยยี่สิบลดราคานะ ลดตั้งสิบเจ็ด ถูกไหมพี่น้อง
I usually
สอง for forty
uh,
บางอย่างก็ถูกบางอย่างก็ แพงห้างนี่ก็ได้ อันนี้ก็อาหารแช่แข็ง พวกพิซซงพิซซ่า ซื้อไปแล้วก็เข้าไมโครเวฟได้เลย จ้ะ ไก่แช่แข็ง กุ้งแช่แข็งพี่น้อง ซื้อไว้แต่เขาไอ้พวกอันนี้เนาะ พวกที่ ซื้อเยอะไม่ได้นะ วีเดินมานะ พวกเราเดินมาเราซื้อเยอะไม่ได้เรา <laughs> หนักหนาวด้วย โอ้ยสวยอ่ะ สุดยอด one ninety nine โอ้ one ของขวัญ โอเค ซื้อแค่นี้แหละพี่น้อง อันอันหิวบ่ได้มันหนัก มันหนาว ซื้อแต่ของที่เบลล่าสั่ง มีเนย มีเอ่อเนยทาขนมปัง มีหมู มี จ่ายตังค์แล้วเราก็เดินกลับบ้านพี่น้อง เดินใกล้สิฮอดบ้านแล้วจ้ะ โอ้ยหนาว เดินเกือบประมาณยี่สิบนาทีจ้ะ
ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
เนี่ยจะถึงแล้ว ถึงคอนโดที่เราพักแล้วจ้ะ อืมก็เดินก็เมื่อยอยู่เด้พี่น้องอัน
บ้านแล้วเขาพักอยู่ตึกนี้
โอ้บ่แม่นว่าเมื่อย เลย หมู ได้แค่นี้พี่น้อง สี่อย่างเนี่ย อันนี้อันนี้ไม่เฮ็ดราคาสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แค่นี้นะคะที่ซื้อมาเมื่อกี้ อ่าแล้วมีข้าวนะมาด้วย ข้าว เนี่ยแม่หนึ่งสองสาม สี่อย่างนี่แม่พันกว่าบาท ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราเนาะประมาณพันกว่าบาท สามสิบ ก็สามร้อยกว่า นี่จ้ะของที่ซื้อมาทั้งหมดมี สี่อย่าง เบิดไปสามร้อยเท่าไหร่เนี่ย เบิดไปสามร้อยยี่สิบเอ็ด คิดเป็นเงินบ้านเฮาก็ประมาณพันสองร้อยสามร้อยกว่านี่แหละจ้ะพันสามนี่แหละประมาณพันสาม ได้แค่นี้แม่พี่น้องพันสามหมูกะโลละเจ็ดสิบโคนเนาะ คิดเป็นเงินบ้านเฮาก็สิประมาณสองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบบาทนี่ละโลหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดหมูแดดเดียวให้คุณนายเบลล่าด้วยบ้านสั่งเฮาปานเฮาเป็นแจ๋วได้เดี๋ยว <laughs> เห็นว่าเฮาเป็นแจ๋วก็ใส่เฮาดีดีอันเคยเป็นแจ๋วเพิ่นน่ะนะอันได้พ่อเลี้ยงเพิ่นมาตั้งแต่ อายุสองขวบครึ่งเนาะจนตอนนี้เพิ่นอายุยี่สิบห้า เพิ่นมีลูกน้อยแล้วเพิ่นเพิ่งคลอดเป็นแม่ลูกอ่อน เพิ่นว่าอยากกินข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียวมาให้กินแหน่กับเห็ดหมูทอดยายพรก็เลยต้องย่างไปซื้อมาให้มึงเนี่ย นี่แหละจ้ะร้านของแฟนนี่แหละพี่น้องตะกี้ยายพรเป็นแม่บ้านเล่าเนาะเฮ็ดงานบ้าน เป็นพี่เลี้ยงเพิ่นน่ะนะไปอาม่าได้มาเป็นน้าสะใภ้เฉยเลย โอเคละจ้าเดี๋ยวยายพรสิไปเตรียมเห็ดหมู ทอดให้คุณนายเบล่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายพรหน่อยเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ